สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิมาเวอร์ชันภาษาอีสานมาชวนพี่น้องเฮ็ดคั้นส้มหมู ส่วนผสมก็บ่มีหยังหลายเด้อ มีหมูสับหกร้อยกรัม เกลือครึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวเหนียวประมาณสองปั้นนี่เอาไปแช่น้ำมาไว้แล้วเด้อจ้ะ สุดท้ายก็เป็นกระเทียมหัวใหญ่หนึ่งหัวทุบมาเรียบร้อยแล้ว มาไปลงมือคั้นกันเลย นี่ก็ง่ายๆค่ะ เอาส่วนผสมทุกอย่างมาใส่รวมกัน แล้วก็เริ่มลงมือคั้นเลย ใส่ถุงมือดีๆเด้อค่ะ เพื่อความสะอาด ในความที่ว่าเราอยู่ประเทศเยอรมันนะคะ หมูที่ว่าไปซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย อันนี้ก็บ่รู้ว่าสิเป็นคือกันทุกที่บ่ แต่ว่าอยู่นี่ค่อนข้างที่สิมีน้ำหลาย ก็พยายามเอามาสับให้ละเอียดแล้วก็ปั้นน้ำออกจักหน่อยเด้อ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันน้ำแฉะหลาย คั้นส้มมันสิบ่เป็นเด้อค่ะ อันนี้ก็มาเริ่มคั้นกันเลย เนื้อหมูนี่ก็ให้ใช้เนื้อหมูที่ว่าเป็นเนื้อแดงล้วน ถ้าเกิดมีมันหลายมันก็สิไปคาแข้วเด้อ มันก็สิบ่แซ่บเสียอรรถรสในการกินเด้อค่ะ ตอนช่วงที่เฮ็ดนี่เป็นช่วงหน้าหนาวเด้อ ในบ้านก็สิค่อนข้างอุณหภูมิต่ำ มันก็สิค่อนข้างเป็นส้มยาก บ่คืออยู่บ้านเราเนาะ บ้านเราคั้นมื้อสองมื้อก็ได้กินแล้ว แต่อยู่นี่ก็อาจสิใช้เวลาสามถึงสี่มื้อ แต่ว่าเราก็พยายามคั้นโดนโดนเอาเด้อพี่น้อง คั้นให้ส้มคามือเลยอย่างน้อยสามสิบนาที คั้นไปคั้นไปจนว่ามันเป็นส้มคามือเลยค่ะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งเด้อ เอาไปวางอยู่ข้างเครื่องทำความร้อน หรือบ่ก็เอามาใส่ไว้ในเตาอบ แล้วก็เปิดความร้อนจักประมาณสามสิบสี่สิบองศา อย่าให้เกินนั้นเด้อค่ะ ก็เป็นวิธีที่ว่าคนที่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็อยู่ในเมืองหนาวเฮ็ดกันที่จะเฮ็ดให้ส้มเรานี่เป็นไวไว บัดนี้เด้อ ถ้าเกิดส้มหมูเราเป็นแล้วนี่ พี่น้องเอามาซิมเบิ่งเลย ถ้าเกิดได้ความส้มตามต้องการแล้วก็ให้เอาใส่ตู้เย็นไว้เด้อค่ะ บัดนี้เราก็สิได้เอาไว้กินโดนโดน มันก็สิบ่ส้มไปหน้า ถ้าเกิดเราเอาไว้ทางนอกต่อไปมันก็สิส้มไปหน้า มันก็สิส้มโพด สิบ่แซ่บเนาะ กะตามนั้นเลยค่ะ คั้นไปคั้นไปเด้อพี่น้อง คั้นโดนโดนให้มันส้มคามือ ตอนนี้มันก็ยังสิเป็นสีสดสดอยู่ แต่ว่าพอมันเริ่ม เอ่อ เนื้อแข็งไปแล้วนี่ เนื้อมันก็สิสีซีดลงเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่สารเสริมอิหยัง อันนี้เป็นแบบสูตรธรรมชาติล้วนล้วน สูตรแบบโบราณพ่อแม่พี่น้องเราเฮ็ดกันมา นี่ว่าด้วยเรื่องความเค็มเด้อ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าสิเค็มพอบ่ก็ อันนี้เราสิใช้วิธีนี้เด้อค่ะ ก็คือเอาชิ้นมาจักหน่อยน้อยน้อยเอาไปใส่ถ้วยน้อยน้อยแล้วก็ไปอบในไมโครเวฟจักสามสิบวินาทีแล้วเราก็มาชิมเด้อ เพราะว่าอันนี้ก็บ่กล้ากินดิบเนาะ ช่วงนี้โรคระบาดมันหลาย ถ้าเกิดคิดว่าเค็มพอดีแล้วก็บ่ต้องเติมเกลืออีก แต่ถ้าเกิดว่าเกลือน้อยเกินไปก็ให้เติมเกลือได้นิดนึงเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเกลือบ่ถึงเนี่ย หมูมันก็สิเสียสิเน่าเนาะ แต่ถ้าเกิดเค็มเกินไป มันสิก็สิบ่ส้มให้เรา อันนี้ก็ต้องระมัดระวังในการใส่เกลือเด้อพี่น้อง ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเนาะ สีเนื้อหมูมันก็สิซีดซีดลงจักหน่อยแล้ว เพราะว่าคั้นโดนเติบแล้ว เราใช้เวลาในการคั้นรวมๆประมาณสามสิบนาทีเด้อพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นเมืองหนาวเนาะ มันก็สิใช้เวลาในการเป็นส้มโดนแหน่ เราก็ช่วยมันไปโดยการคั้นโดนโดนเอา ครั้งหนึ่งเนาะ เราเคยคั้นส้ม ซื้อหมูมาแล้วบัดนี้เราก็บ่ได้ปั้นน้ำออก เพราะว่าเนื้อหมูอยู่นี่น้ำมันหลายหลาย บัดนี้เฮ็ดไปสามมื้อเอามาเปิดเบิ่ง โอ้ย เนื้อเน่าเบิด กินบ่ได้ ได้ถิ้มซ้ำ อันนี้ก็เสียดายของเนาะ เพราะฉะนั้นผู้ใดอยู่เยอรมันนี่เบิ่งเนื้อหมูให้ดีดี คันมันแฉะหลายก็ให้ปั้นน้ำออกแหน่จักหน่อย จั่งค่อยสิบ่เสียดายของคือเราเนาะ บัดนี้ก็คิดว่าได้แล้วเนาะ บัดนี้ก็มาปั้นเป็นก้อน สิเอาไปใส่ในห่อ ปั้นเป็นก้อนโคโลเคเล พอได้กินเที่ยหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง บ่ต้องปั้นใหญ่แรง กินเที่ยละน้อยน้อยมันจั่งค่อยแซ่บ อันนี้หมูหกร้อยกรัมเนาะ ก็ได้ประมาณสิบก้อน โอ้ย ก็ไคแหน่อยู่เดะเนาะ ดีกว่าซื้อกินอยู่ แล้วก็ที่สำคัญสะอาดปลอดภัย เรารู้ว่าเราใส่อิหยังไปแหน่ ขณะที่ยืนเฮ็ดอยู่นี่เนาะ พ่อบ้านเพิ่นก็ย่างผ่านมาเห็นเพิ่นก็ถามว่า เอ้า เฮ็ดอิหยังนั่นล่ะเธอ อันนี้พวกเราก็บอกว่า โอ้ เฮ็ดคั้นส้มหมู ของแซ่บ เฮ็ดแล้วก็สิเอาไปวางอยู่ข้างเครื่องทำความร้อนนี่ พ่อบ้านก็ตาตี่เลยค่ะ ว่าป๊าด มันสิกินได้อยู่ติ เนื้อมันสิบ่เน่าติ เพราะว่าปกติคนเยอรมันเนาะ เวลาไปในห้างนี่ ถ้าเกิดมื้อใดมีปัญหาตู้เย็นพัง ตู้เย็นเสีย ไฟดับนี่ แค่ชั่วโมงเดียวเขาก็เอาเนื้อสัตว์นี่ถิ้มเบิดเลยเดะพี่น้อง เพราะว่าเขาย้านมันเป็นรายต่างนะ ย้านท้องเสีย ย้านหยังก็ว่าไป เขาเคร่งครัดแรงเรื่องแบบนี้ แต่ว่าสำหรับบ้านเราเนาะ เราก็กินมาตั้งแต่ครั้งปู่ย่าตายายแล้วก็บ่เป็นหยัง กินได้แซ่บอีกต่างหาก มื้อนี้เราก็สิมาห่อใส่ถุงพลาสติกเนาะ ยังดีได้ถุงพลาสติกติดมือมาจากเมืองไทย เสียดายเราบ่มีใบตองคือบ้านเรา ถ้าเกิดมีใบตองเอามาห่อนี่คือสิหอมดี คือสิเป็นตาแซ่บ ยามเอาไปปิ้งเนาะ หอมใบตอง โอ๊ย เว้าแล้วก็คิดฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย ปานใดสิเบิดดอกโควิดนี่ก็ได้ บินไปใดก็บ่ได้ อยู่แต่บ้าน ออกไปใดก็ใส่แต่หน้ากาก โอ๊ย บ่อยากพากว่ะ ปานใดมันสิไปจักเที่ยดอกโควิดนี่หึ เอาล่ะเนาะพี่น้อง จ่มพอหอมปากหอมคอ บัดนี้เรามาห่อกันเลย ใช้ถุงพลาสติกบ้านเรานี่ล่ะค่ะ เวลาห่อนี่ก็ไล่ลมออกให้ดีดีเด้อ เพราะถ้าเกิดว่ามันมีลมอยู่ทางในหลายมันสิเฮ็ดให้ส้มหมูเราสีแหล่โพด แล้วก็เอายางรัดให้แน่นแน่นเด้อพี่น้อง เอาบัดนี้ห่อให้เบิ่งอีกคักคักจักหน่อย ไล่ลมออกให้ดีดีเด้อค่ะ อันนี้สีส้มเราก็สิสีบ่ได้งามคือจั่งซื้อในตลาดเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่อิหยังนอกจากเกลือ กระเทียม แล้วก็ข้าวเหนียว ก็หน้าตาบ่ดีปานใดแต่ก็แซ่บ ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง เราเฮ็ดเองกินเองสะอาดปลอดภัย แล้วพอมันส้มแล้วเด้อพี่น้อง อย่าลืมช่วงนี้โรคระบาดมันหลาย ถ้าเกิดเลี่ยงได้ก็เลี่ยง เราก็กินแบบสุกไปก่อน เอาไปทอด เอาไปปิ้ง อิหยังก็ว่าไป เพราะว่ามันอันตรายเนาะ ถ้าเกิดกินดิบเราก็บ่รู้ว่าเนื้อนี่มันได้มาจากใด ผู้ใดถูกมาแหน่ ก็ย้านเราติดโรคติดภัย ก็ให้ระมัดระวังกันดีดีค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ประมาณสิบห่อ โอ้ย อีกสามสี่มื้อมาพ้อกัน อยากกินคักแหน่ส้มหมูบ้านเรา นั่นล่ะพี่น้อง ถ้าเกิดมักวิดีโอนี้ก็กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย